เหยียบเหยียบเหยียบ
อ้าวนี่ตูดใคร มีเจ้าของไหม
ไม่มี
ไม่มีกูเอานะ
จะมาเอาสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไง
น่าเกลียดคุณผู้หญิง
ทำไม
คุณเป็นผู้หญิงอะไรฮะเดินในสายตูดเดี๋ยวมันน่าเกลียด
ฉันไม่ได้เดินสายตูดฉันคุยกับน้องสาวฉันฉันก็ต้องพูดกับน้องสิหน้าก็ต้องหน้าชนกัน
มันก็ใช่แต่ว่าคุณก็ต้องดูทางด้วยเลยครับ
อ่ะแล้วฉันเดินไปดูทางตรงไหนฮะฉันเดินไปชนคุณหรือยัง
ก็เป็นห่วง ก็พูดให้ฟังไง
อ่ะแล้วทำไมเนี่ยเนี่ยทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทำเอามึงคุยกับใคร
ใครเป็นใคร
มึงมึงมึงกับใคร
มึงกับมึงอ่ะ
มึงรู้กูว่ากูเป็นใคร
เป็นใคร
กูนี่เป็นโจร มึงกลัวไหม ใจเย็นอย่าเพิ่งฟัน
จะแทงอย่างเดียวเลยเป็นโจรผู้ตายแล้ว
อย่าไปแทงอีนี่แทงไปเสียดาบลูก
ทำไม ไม่เห็นจะกลัวเลย
ไม่กลัวเหรอ
ใช่
ได้ปากคอเลาะร้ายนะ
อ่ะเดี๋ยวคุยกับน้องฉัน
ไปจัดการ
อ่าน้ำเพชรรับรางวัลด้านนี้เลยครับ
เออเออเนี่ย จะเชือดคอเดี๋ยวเลย
ใจเย็นใจเย็นโอ้โหโหดจริง
นี่ค่ะพี่สาว
ขอหอมได้ไหม
มาถึงขอหอมเลยเว้ย เอ้าโอ้โห ไม้กระแทกปากแล้วไม่เป็นไร
เอารถเบนซ์ด้วยรับรางวัลหนู
เออ ตีไม้ให้แล้ว
เอารถเบนซ์รับรางวัลก่อนลูกรถเบนซ์รับรางวัลก่อนด้านนี้ด้านนี้ทางนี้นี่ทางนี้
ไปรับรางวัลก่อนลูก มามาโน่นทางโน้นทางโน้นลูกทางโน้นลูก
เลย
เออไปไป
ไม่ได้มองเลยลอกแลกติดพ่อจริงๆเลย ไปนู่น
เฮ้ยทางนี้
ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ๆข้างในข้างในข้างใน
นี่ลูกข้างในลูก
ครับ
เดี๋ยวเร็วเข้าลิเกร้องไห้หยุดแล้ว เออทำไมปากเจิงงั้นล่ะลูก
ปาก ไม่เป็นไรหรอกลูก วันเกิด
ตรงนี้นะ
ลูกพี่เขาไม่กลัวโจรเลยลูกพี่
เจอยังฮะเราเจอยังตัวเรา
เจอยังเจอยัง
ไม่กลัวเลยเหรอ
เอาไงเอาไง ไม่กลัวเลย
ไอ
เดี๋ยวพี่จัดการ
มานี่เลย
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะคุณหนูเขาบอกว่าเขาเป็นโจรค่ะ
เองเนาะ
อุ้ยตายตายตายแล้วแกอีแค่โจรนี่จะไปกลัวทำไม มากับป้าไหน
ค่ะ
ลูกคุณหญิงหน่อยไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้นไหนฉันขอดูหน่อยสิว่าหน้าไอ้พวกโจรเนี่ยมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียว
ตรงนั้นเลยค่ะ
ไหน
เดี๋ยวก็ได้เข้าโรงพยาบาลอีกรอบ เฮ้ยแหม
เขาเรียกกายภาพไปในตัว
ยักย้ายยักย้าย
อุ้ยตายตายตายแล้วนี่เดี๋ยวเราพวกโจร ตายแล้วดูสิมองจากเท้าจดหัว
เฮ้ย
หัวจดเท้าอุ้ยตายตายตายแล้วไม่มีสกุลดุลชาติอุ้ยอย่าแยงอย่าแย
นี่
ง
แม่คุณ
ทำไม
เท้าอยู่นี่นี่หัว ลักษณะจะไปกินของผิดประเภทมา
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงดูสิบวมขนาดนี้ ปี
ปากดีจริงๆเลยนะ
ปีนี้ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะ นี่
ทำไม
ปีหน้านี่ต้องเท่าดวงแก้วแล้วเรา
ปากเสีย
ความดังอะนะ
ความความใหญ่เนี่ยตัวเนี่ย
สาวสมัยนี้ก็ต้องอวบอึม
จ้าจ้า
เยอะเยอะอุ้ยตายแล้วเสียเวลาเวลาไปไปเที่ยวดีกว่าไป
เดี๋ยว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 
อุ้ย ตายแล้วตายแล้วอุ้ยมันจับตัวฉันหนีค่ะหนีอ่ะแยกอย่าแยง
นี่เล่นตัวจังเลย
แม่เล่นตัวจังเลยไปป้าไปป้าคนดูกัน
แม่ เอาคนดูนะ
แหม
นี่ป้า
แหม
นี่
สิเป็นเด็กเป็นเล็กแหมเป็นเด็กเป็นเล็กอยากจะมีเมีย ทำไม
เล็กนะน้องแต่ท้องนะจ๊ะ
เนี่ย ติดพ่อมึงจริงๆอืม
สอนให้ดีๆทั้งนั้นเนี่ยมึง
เลือด เลือดแรงนี่เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใครอ่ะฉันนางขุนโจรกฤษณะเธอไม่กลัวโจรเลยหรือไง
เฮ้อ กฤษณะ ไม่ตายตายตายแล้วคุณโจกฤษณะอุ้ยกลัวกลัวมากเลยอุ้ยกลัวที่หดตดหายไปเลย ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยเดี๋ยววินาเวลาที่จะไปเที่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่เคยเจอใครสวยแบบนี้มาก่อนเลยเป็นลูกเต้าเราใครและชื่ออะไรบอกหน่อยได้ไหมเผื่อวันหลังเจอเนี่ยจะได้ทักทายถูก
อย่ามาใกล้ฉันนะอย่ามาแตะตัวฉันนะอย่าขยงอย่าอย่าอย่า
แหม โอ้โหขยะแขยงเห็นลิเก
ถ้ารอบเนี้ยนี่ถ้ารอบนี้เข้าอีกรอบนั้นกูอัมพาตแน่
ฮะ
เดินไม่
แหมแช่งจังเลยนะ
แช่งผีให้แรง
นี่ ฉันจะบอกให้ดูก็ได้ ฉันเนี่ยเป็นลูกคุณหญิงหนอดพิงนางหน่อย
อ๋อ
แม่จะเป็นถึงคุณหญิงถ้าหากว่าฉันจะคุยกับใครก็ต้องเลือกคนที่มันมีแบบมีสกุลน่ะไม่ใช่พวกสถุนแบบพวกโจรหนีขยะแขยง
แล้วชื่ออะไรคนสวย
ไม่บอก
บอกเธอ
ไม่บอก
อย่าดัดจริตเลย
จริตอย่างเดียวก็พอ
เออจริต ขออภัย
ตื้อไป
คุณชื่ออะไรบอกพี่
เจ๊
ไม่รู้จักมักจีมาถามชื่อฉันทำไม
โอ้โหสั่น ก็อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่นี้
ไม่รู้ ไม่ได้
โทษใจช่างดำนักหนา
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำแม่
ก็บอกฉันก่อนสักคำถามชื่อและโปรดตอบมา
ฉันไม่รู้มองดูสิอย่าแอคท่า
โอ้ยอ้วน
เฮ้ยไอ้บ้า
พูดจาไม่เพราะเลยเธอ
ว่าหนูอ้วนอ้วกหรอก
โอ้
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
โอ้ ละเนอน้องเอ๋ย โน่นเอวดีด้วย
ลา ลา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 ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่นักเลงเธอมาเป็นกับฉันทำไม
ก็ถามดูอยากรู้จัก
ยุ่ง ก็ฉันนี่ชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่เป็นเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขอ
อย่าโชว์
อภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอ
ถามชื่อ
แต่ต้องตอบชื่อเธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
ไม่เป็นไร
ยุ่ง
ชื่อเธอมันไม่สำคัญ
ทำไมยุ่ง
โปรดจงรู้ชื่อฉัน
ตายแล้ว
น้องบิ๊กนะจ๊ะจำไว้
บิ๊กไหนไม่อยากรู้จักอย่ามายุ่งกับฉันนะ
นี่
อุ๊ยตายแล้ว
บอกชื่อได้ไหมฉันอยากรู้จัก
อยากขยง อย่า อย่า
ไอ้นั่นเต้นอย่างเดียวเลย
อย่ามายุ่ง
เอาเดี๋ยวโดนแล้วนู่น โยกเอวโชว์ โยกเอว
โอ้โห
ขออภัยคุณชื่ออะไร บอกที
ไม่รู้จักมักจีมาถามชื่อฉันทำไม
ก็อยากจะรู้
อย่ามายุ่ง
ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่เนี้ย
ก็ไม่ได้
โถใจช่างดำหนักหนา
ขอโทษทีฉันมีธุระจะท
ก็บอกฉันก่อนสักคำนะ
ำแล้วหรือ
แล้วโปรดออกมา
ฉันไม่รู้มองดูที่อย่าเอ็กท่า
อืมอีแบะ
อีอีบ้า
พูดจาไม่เพราะเลยเธอ
หลีกไปเลย
โอ้ โอ้โอ้ละเนอเออเออปองเอ้ย
ไม่ยุ่ง ลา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 ฉันไม่ใช่น้องเธอ
บอกชื่อเถอะ เฮ้ยมาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
และขยันเล่นซะด้วย ก็ถามดูอยากรู้จัก
ก็ฉันนี่ชักไม่ไว้ใจ
ก็ฉันไม่ใช่เป็นเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ไป จากฉัน ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอจะต้องตอบชื่อเธอสำคัญแล้วจดชื่อฉัน
ละ อ้าวไม่เป็นไรชื่อเธอไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
แม่ ทำไม
รู้จักผมไหม
ไม่อยากรู้จักเป็นใครไม่ทราบ
ไอ้น้อง ฮะ จูบเลยเดี๋ยวบอกชื่อก่อนดิ
อืม อืมแหมอายุเชียวนะ
บอกที่ว่าพี่เป็นใครพี่ชื่ออะไร
น้องบิ๊ก หัวน้องเพชร
น้องพี่ผัวน้องเพชร
ปากดิเออผัวน้ำเพชรแล้วไปอย่าไปผัวคนอื่นกันแล้วกัน
แจ๋ว
ตายแล้วอย่าแย่
ไม่ให้ตบด้วย
ห้ามห้าม
มันหวงมันหวง
เอานู่นอยู่จูบที่อยู่ทำไมหยุดจูบแล้วก่อน
ปากปากดีเหรอฮะ
ดูข้างบนนั่นไปจูบเลย จูบล้วนจูบ แล้วดึงเข้าไปดึงเข้าไปดึงเข้าไปดึงเข้าป่าไปสิ
เป่าหู
ไปดึงใครดึงใครไปเร็ว ไม่ไปซะแล้วไปดึงเข้าป่า
ไปดึงไปดึงเร็ว
เออเลือดเลือดแม่เราต้องแรงเลือดดึงไป
โอ้ไม่ได้แม่เลยลูกเอ้ย
เลือดแม่แรงดึงผู้ชายเข้าป่า ไอ้นั่นไปแล้ว
โอ้ไอ้นี่วิ่งนำเลยเว้ย
แหม นี่นี่ไอ้โจรบ้าไอ้ทุเรศไอ้จูบจะได้ไงเนี่ย อุ้ย อย่าแหยงอย่าแหยง
พี่พาดรัวจะฉุดเข้าแล้ว ไม่อุ้มเดิน
อุ้มหยุด
อุ้มไม่ได้
หยุด
สายเสียเจ็ดหมื่นกระเป๋าแฟบแล้วกูเนี่ย
หยุด
ทำไมอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปเอง นี่
เฮ้ยจุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย
แหมแล้วทำเสมือนเลย
ชโยปีนี้เมียผมนั่งวีลแชร์แล้วชโย